คุณไปขายที่ไหนไม่ได้เอามาไว้กับผมเลยนะครับผมขายให้เองนะครับนะ ผมรับประกันนะครับผมขายให้นะครับนะ ทำไมเขาไม่ตื่นเต้นเพราะว่าผมชอบเปิดฝาทิ้งไว้แบบนี้นะครับเขาไม่ตื่นเต้นนะครับแล้วผมเลี้ยงแบบไม่มีที่ซุกที่ซ่อนนะครับ เขาเลยไม่ค่อยตกใจนะครับ แต่ไม่ไม่ค่อยได้จับนะครับมันก็เลยจับยากหน่อยนะครับ ตัวนี้กิโลนะครับหนึ่งกิโลกับ ห้าขีดครึ่งนะครับ นี่เป็นพ่อพันธุ์สายป่าสายระยองนะครับสายป่าระยองนะครับ อันนี้ชุดใหม่นะครับชุดใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับ อุ้ยลมแรงลมแรงลมแรงเหลือเกิน ลมแรงมากเลยครับลมแรงมากเลย วันนี้นะครับ โอ๊กหนูนา จะมาอัปเดตนะครับ พ่อพันธุ์หนูนาสายระยองนะครับ เดี๋ยว จะมาเช็คดูนะครับจะมาเช็คดูนะครับนะ จะลองเช็คดูนะครับว่า แต่ละตัวนะครับน้ำหนักจะ มากน้อยแค่ไหนนะครับนะเดี๋ยวจะลองดู ตัวเลขนะครับเดี๋ยวจะลองดูเราจะเช็คดูสักห้าตัวนะครับเช็คดูสักห้าตัว เอาตัวเลขเลยตัวเลข พี่น้องเห็นตาชั่งชัดเจนไหมครับ อ่าพิสูจน์ให้ดูตาชั่งก่อนนะครับนี่ตาชั่งนะครับนี่นะครับ น่าจะ น้ำหนักลงนะตัวนี้ ชุดนี้ชุดใหม่นะครับชุดใหม่นะครับ ตัวนี้ ปล่อยมือแล้วนะครับปล่อยมือแล้ว ตัวนี้กิโลนะครับหนึ่งกิโลกับ ห้าขีดครึ่งนะครับ นี่เป็นพ่อพันธุ์สายป่าสายระยองนะครับสายป่าระยองนะครับ อันนี้ชุดใหม่นะครับชุดใหม่ อ่ะ ลงไปน่าจะตัวนี้น่าจะใหญ่กว่า เดี๋ยวดูตัวใหม่นะครับดู ตัวนี้ไม่ยาวเหมือนเหมือนตัวเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เจ็ดเดือนนะครับเจ็ดเดือน นี่ก็สายป่าระยองนะครับสายป่าระยอง เอาลงลงตะช่าง ไม่ค่อยเชื่องนะครับไม่ค่อยเชื่อง ตัวนี้โลสองขีดนะครับโลสองขีดนะ สายป่าแท้นะครับป่าแท้ป่าระยองแท้นะครับ เอาไปลงบ่อลงบ่อ ครับเดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับ อุ้ย ไม่ค่อยเชื่องนะครับพี่น้องไม่ค่อยเชื่อง ตอนแรกตอนแรกว่าจะโละหมดนะครับว่าจะโละหมดนะครับแต่พอดูนะครับ พอไปดูหนูฟาร์มใหญ่ๆนะครับ เฉยเฉย เฉยเฉย ตัวนี้ไม่เชื่องเลย ตัวนี้ก็โลสองขีดนะครับโลสองขีดนะครับ สายป่านะครับสายป่าระยองนะครับ ตัวนี้ไม่ใหญ่ ตัวนี้ตัวสั้น สั้นกับปุกลุก เหมือนคนเลี้ยงเลยเหมือนคนเลี้ยงเลย นี่ครับ สั้นกับปุกลุก แต่อ้วนนะครับตัวนี้อ้วน ตัวนี้ตัวสั้นนะครับ โลหนึ่งขีดนะครับตัวนี้โลหนึ่งขีด นะครับ หกเดือนตัวนี้หกเดือนหกเจ็ดเดือนนะครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับสายป่าระยองนะครับ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้ อยู่ดีๆลูกอยู่ดีๆตัวนี้ไป โลสามโลสี่นะครับโลสามเกือบโลสี่ขีดนะครับ นะครับ อ่า พ่อพันธุ์ สายระยองนะครับของที่นี่นะครับนะก็ตัวก็ จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ตอนแรกว่าจะโละออกหมดนะครับว่าจะจะเปลี่ยนสายนะครับว่าจะเปลี่ยนสายเป็นสายของที่อื่นนะครับ พอไปดูนะครับ พอไปดูฟาร์มใหญ่ๆนะครับหลายๆที่นะครับ ไปดูฟาร์มใหญ่ๆหลายๆที่มันก็ มันก็ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่เกินกันเท่าไหร่นะครับดูแล้วมันก็อ๋อบางที่มันก็พอๆกับของเรานะครับอ่า ก็เลยไม่เปลี่ยนนะครับนะ ใช้ของเราดีกว่านะครับใช้ของเราดีกว่านะครับก็อาจจะมีการพัฒนาขึ้นมาหน่อยนะครับนะ อาจจะมีการพัฒนาขึ้นมาหน่อยแต่ถ้าจะเปลี่ยนก็คงจะไม่เปลี่ยนนะครับนะ ตัวนี้หนึ่งตัว จะฟาร์มใหญ่ฟาร์มเล็กนะครับผมก็ไปดูมาแล้วนะครับมันก็เกินกันไม่เท่าไหร่นะครับมา มันก็ อันนี้ โลสองขีดนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มพัฒนาขึ้นนะครับพัฒนาขึ้นมาหน่อยนะครับนะ จะมีเดี๋ยวให้ดูลูกเขานะครับลูกของ อายุได้สามเดือนแล้วนะครับ ดุครับดุ โหดุมากเลยครับ หนูไม่เคยจับนะครับหนูไม่เคยจับ น่าจะชั่งไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ขออภัยนะครับชั่งไม่ได้นะครับดุเกินนะครับหนูไม่เคยจับนะครับนะ หนูถ้าเริ่มตั้งแต่คลอดมานะครับ ครับ ถ้าเพาะออกมาแล้วนะครับลูกออกมาแล้วนะครับ ถ้าคุณจะขายนะครับ หนูเนื้อนะครับ สามเดือนหรือสี่เดือนคุณก็ขายได้แล้วนะครับนะ แต่ถ้าคุณจะขายแบบสายพันธุ์นะครับ อ่าขายพันธุ์นะครับนะมันก็เริ่มขายได้ตั้งแต่อายุหนึ่งเดือนนะครับนะ คุณแยกแม่นะครับแยกออกจากแม่ไปนะครับนะ แยกออกจากแม่ไปอ่าตอนไหนคุณเริ่มขายได้ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับถ้าลูกค้านะครับถ้าลูกค้าของคุณจะซื้อนะครับนะ นะครับอย่างตัวประมาณเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นะ ถ้าจะขายแบบ แบบเอาไปเลี้ยงต่อนะครับนะ ของผมนะครับตัวประมาณนี้นะครับหนูเดือนกว่าๆผมก็ขายได้แล้วนะครับนะ นี่ครับ นะครับสามสิบกว่าวันนะครับสามสิบกว่าวันหลังจากคลอดนะครับ นะครับนี่ครับหนูนะครับนะให้ชมแล้วครับนี่ครับหนูหนึ่ง หนึ่งเดือนนะครับหนูหนึ่งเดือน พี่น้องก็เริ่ม ขายได้แล้วนะครับนะครับนะ แต่ส่วนมากนะครับผมจะแนะนำให้เอาหนูรุ่นนี้ไปเลี้ยงนะครับเพราะว่าจะได้ประหยัดต้นทุนนะครับนะ นะครับหนูไว้ ทำพันธุ์นะครับไว้ แบ่งให้พี่น้องที่จะเอาไปเลี้ยงขยายพันธุ์ต่อไปนะครับนะไม่ได้ทำเป็นหนูเนื้อนะครับ นะแต่หนูเนื้ออาจจะเล็กนะครับอาจจะเล็กลงมาหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นหนูที่คัดออกมานะครับเป็นหนูที่คัดออกมานะครับนะ อาจจะตัวประมาณนี้นะครับนะสามเดือนนะครับนี่ครับ สามเดือนนะครับคุณก็ ทำเป็นหนูเนื้อได้แล้วสองตัวโลสามตัวโลนะครับประมาณนี้ครับ อยากเลี้ยงนะครับอยากเลี้ยงนะครับนะที่ขายนะครับ <laughs> ผมกังวลครั้งผมกังวลแต่เรื่องที่ว่า คุณจะมีหนูพอขายไหมครับคุณเลี้ยงหนูให้ได้ก่อนนะครับนะ ผมกังวลแต่ว่าไม่มีหนูจะขายครับไอ้ที่ขายผมไม่กลัวนะครับนะ หรือถ้าคุณเลี้ยงแล้วคุณ คุณไปขายที่ไหนไม่ได้เอามาไว้กับผมเลยนะครับผมขายให้เองนะครับนะ ผมรับประกันนะครับผมขายให้นะครับนะ นี่ครับ นะถ้าตัวประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก็สามเดือนสี่เดือนนะครับนะ อ่าก็ทำเป็นหนูเนื้อขายได้แล้วนะครับนะ สามสี่เดือนนะครับตัวเขาก็ประมาณสองตัวโลนะครับนะ ถ้าใหญ่กว่านี้นะครับการขายก็อาจจะยากหน่อยนะครับนะ ถ้าตัวใหญ่นะครับเพราะว่าคนส่วนมากนะครับจะต้องการ หาซื้อ หนูนะครับนะที่ซื้อไปกินกันนะครับ ส่วนมากจะถามหาสองตัวโลนะครับสองตัวโลสามตัวโลนะครับ ตัวละโลไม่ค่อยมีถามเท่าไหร่นะครับ นะ แต่ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ไม่ใช่หนูเนื้อนะครับเป็นหนูที่ หนูที่คัดออกมานะครับหนูที่คัดออกมาไว้ทำแม่พันธุ์นะครับนะเป็นหนูตัวเมียนะครับหนูตัวเมียนะครับนี่ไว้ทำแม่พันธุ์นะครับนะ ถ้า มีใครมาแบ่งนะครับมาขอแบ่งไปเลี้ยงนะครับก็จะจับให้นะครับจัดชุดให้นะครับให้ไปไขว้เลยนะครับ ให้ไปไขว้ชุดเลยนะครับไม่ต้องนะครับ อ่าไม่ต้องแยกนะครับถ้าจับไปแล้วเอาไขว้ตัวผู้ตัวเมียไขว้กันเลยนะครับนะแล้วก็รอนะครับชุดนี้จะเลี้ยงแบบไม่แยกไม่แยกลูกนะครับนะคือคอยให้อาหารและเก็บลูกอย่างเดียวนะครับนะ นะครับ สูตรนี้นะครับนะชุดนี้เลี้ยงไว้แบบสูตรแบบไม่แยกลูกนะครับนะ อันนี้ก็เป็น หนูสูตรชุดทดลองนะครับหนูชุดทดลองนะครับโดยการเอา พ่อพันธุ์มาจากอีกที่หนึ่งนะครับมาลองทับดูนะครับนะ ก็มีสองบ่อนะครับมีสองบ่อนะครับที่ ทดลองไว้นะครับนะ เดี๋ยวมาดูอีกบ่อหนึ่งนะครับนะ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้เป็น เอาพ่อเอาพ่อของที่นี่นะครับแล้วเอาแม่ของที่อื่นมามาทับนะครับนะ ชุดนี้นะครับคือไอตัวตัวที่จับไปชั่งนะครับแต่ชั่งไม่ได้นะครับเพราะหนูเขาไม่เคยจับนะครับเพียงแต่ว่า ทำไมเขาไม่ตื่นเต้นเพราะว่าผมชอบเปิดฝาทิ้งไว้แบบนี้นะครับเขาไม่ตื่นเต้นนะครับแล้วผมเลี้ยงแบบไม่มีที่ซุกที่ซ่อนนะครับ เขาเลยไม่ค่อยตกใจนะครับ แต่ไม่ไม่ค่อยได้จับนะครับมันก็เลยจับยากหน่อยนะครับนะมันก็เลยจับยากหน่อยนะครับ นะ พี่น้องที่สนใจจริงๆนะครับอยากจะ มาเรียนรู้นะครับมาศึกษาวิธีการเพาะเลี้ยงได้ที่นี่นะครับแม่น้ำคู้ซอยห้าอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับนะ เบอร์โทรศูนย์ หก สี่ ศูนย์ หก เก้า แปด หนึ่ง ห้า เก้านะครับนะมาศึกษาก่อนก็ได้นะครับนะแล้วก็ ถ้าพี่น้องนะครับ อยากใช้สายพันธุ์ของที่อื่นก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับนะ ที่นี่ไม่ว่านะครับไม่ว่านะครับนะเพราะว่าความต้องการคืออยากจะให้ เผยแพร่นะครับเผยแพร่ความรู้นะครับอยากจะให้ เลี้ยงกันเยอะๆนะครับนะจะได้พอขายกันนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับ ตลาดนะครับตลาดหนูเนื้อและตลาดพ่อแม่พันธุ์นะครับไม่ตันง่ายๆนะครับไม่ตันง่ายๆนะครับนะ ยังไปต่อได้อีกเยอะนะครับนะ มันไม่พอขายครับพี่น้องนะครับ <laughs> เลี้ยงยังไงก็ไม่พอขายนะครับนะ ตอนนี้ก็มีเนี่ยคือขาย ชุดนี้ก็หมดไปเมื่อวานนะครับนะเขามาเหมาไปนะครับนะแล้วทำความสะอาดไว้นะครับ ทำความสะอาดไว้จะแยก อ่าลูกหนูหนึ่งเดือนมามาไว้อีกนะครับเพราะว่าตอนนี้มีอยู่สองบ่อสามบ่อนะครับนะที่ยังไม่ได้แยกมาจากแม่นะครับนะ ก็มีอยู่สองบ่อที่ว่างนะครับตอนนี้นะครับเตรียมบ่อไว้แล้วนะครับนะเตรียมจะแยกนะครับนะ นี่ครับ นะ ครับ สำหรับวันนี้นะครับนะก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับการ อัปเดตนะครับพ่อพันธุ์หนู นะครับ สายพันธุ์ระยองแท้นะครับสายป่านะครับแต่ตอนนี้เราพัฒนามาเป็นหนูเลี้ยงหนูฟาร์มแล้วนะครับนะไม่ใช่หนูมาจากป่าโดยตรงแล้วนะครับนะตอนนี้พ่อพันธุ์นะครับนะ ที่เห็นจับช่างอยู่นะครับนี่ครับ นะ เป็นหนูหนูเลี้ยงไปแล้วนะครับเป็นหนูเลี้ยงเป็นหนูฟาร์มไปแล้วนะครับเพียงแต่ว่า อ่าเรานะครับ อ่าพ่อแม่ต้นฉบับเขาผมเอามาจากป่านะครับผมไม่ได้เอามาจากฟาร์มนะครับนะ ต้นฉบับนะครับต้นฉบับมาจากป่านะครับนะ แล้วก็ นะครับฟาร์มที่เลี้ยงฟาร์มใหญ่ๆใหญ่โตหลายๆที่ก็ ต้นฉบับก็มาจากป่าเหมือนกันนะครับพี่น้องนะเออ เขาก็ไม่ได้ มันไม่มีสายหนูป่าหนูฟาร์มหรอกครับนะเพียงแต่ว่าต้นฉบับเขาอะนะ เขาเพาะเขาเพาะเองหรือว่าเขารับมาจากฟาร์มอีกทีหนึ่งนะครับมันประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ นี่อีกคู่หนึ่งนะครับชุดนี้นะครับระยองแท้เลยนะครับระยองแท้เลยนะครับนะสายระยองแท้เลยนะครับ นี่ครับ นี่เก็บไว้ห้าชุดนะครับ เก็บไว้ห้าชุดห้าชุดหกชุดนะครับตอนนี้นะครับเก็บไว้ห้าหกชุดนะครับ นะ นอกนั้นจะเป็นสายไขว้สายพัฒนานะครับ สายทดลองนะครับ นะ นี่ครับ นอกนั้นจะเป็นสายทดลองนะครับพวกนี้เป็นสายระยองแท้นะครับนะ บ่อนี้ออกลูกนะครับออกลูก นะเพิ่งออกเมื่อวานนะครับออกเมื่อวาน นี่ครับเขาห่อลูกเขาไว้อย่างดีนะครับไม่อยากเคลียร์นะครับไม่อยากรบกวนนะครับ นี่ครับสายระยองแท้นะครับ นะตัวเมียตัวนี้นะครับคือ เขาหมดวาระของเขาแล้วนะครับนะตัวก็เลยแดงนะครับนะอายุมากแล้วนะครับสามสี่ปีแล้วนะครับนะ แต่ก็ต้องเลี้ยงไว้ไว้เป็นภาระของตัวเองนะครับ โละไม่ได้เป็นหนูลูกป้อนนะครับนะจะย่างก็ไม่ได้นะครับ ทำไม่ลงนะครับ ครับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาชมนะครับโอ๊กหนูนานะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับโอ๊กหนูนาครับสวัสดีครับ